มัมยังล่ะยกถ้วยมาสิเบิ่งดูบ่เห็นยกอีกขึ้นอีกเออขัดนงทองปลามือนี้างานยังงานสูคอมื้อนี้มคมื้อแรก สบายดีเด้อพี่น้องวันสุขสุขคนแม่น้องค้อมเราอยู่รังไม้นี่ยแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พา,พาน้องมางานสู่ขอหาเอวยวันเนาะอยู่ทางบันใต้อีกแหละอยู่บันน้องซิโนตอนนี้ก็อยู่ทางข้างล่างสำหรับทางข้างล่างนี่ก็เป็นบรรยากาศการเคียมเห็ดอาหารการกิน ตอนนี้นาสาววันเออนสาวทองล้วกะล่งซอย่างตับเป็ดโออูมามิมาเป็นอันดับแรกเราอะนี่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 นั่นแหละทงบางใหญ่ทงเกลือแล้วหากาใสอย่างดีอันนี้ก็เป็น น้ำนาเขาปุ้นเพิ่นยังขวนนำนาเขาปุ้นเนาะแดงองตรงไปตัแสบอยู่ได้สบายดีเจ้าสาวทิมมี่ ของมีคมย่านพิณน้องย่านเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวอันนี้แหละคือไอ้วันเนาะคนอินดี้เด้อคนเลยพี่น้องส่องเลยเด้อฝากส่องลูกชายบ่ฝากส่องลูกชายถือส่องไอ้หลังคนอินดี้ปะอันนี้นำข้าปุ้นต้อนนี่ปลาจักรโลเอื้อยเห็นนำข้าปุ้น อบอกคือเธอได้ามา่หาโลาก่ก็เหตุสําได้เนี่ยตอนนี้กำลังมาไเซยหนเห็ดน้ำกระ, <c oughs> ะปุ้นวัาสันตอนนี้อันนั้น่นตองกระดูกกับพัวปลาส่วนที่เป็นกระดูกนเนาะเพินํำแล้วก็มาตองเอาหนามนวัวมันลง ป,ป,าาปุ้ยพายอย่างใหมาตายเสีบสยบใส่ขยะวนี่มาค้างทางนี้ก็เป็นสาวน่องใหม่สาวน่อยขึ้นใหม่กัลงล่างถวยเนาะเสือซีแดงสำสับนั่นละนอ,อ,อันนี้ก็สาวเรืองบ้านน้องซิโนโอเองพี่น้องลงในบ้านหวานในสวนเท่านี้ละ ไปลงกันได้นน่โดนแล้วเราอะไปปอบวาควันฝุ่งกระจายแล้วอยู่เทิงนะย่อเขาข้าจ้าแล้วไปทองย่อเขาแล้วข้าจ้าก็ลงเฮือนเมื่อเชียวเชขบรรยากาศร่วมๆในงานสู่ขอพี่น้องและกาการเกียมอาหารการกินไหวมืออื่น คือว่าคอในมือนี่มืออื่นก็นผูกแขนกินดองเลยเนาะขามคืนอันนี้ก็คือซีเมนทีมงานเคยฝากลาบควบเป็ดเนาะทีมงานเคย มายังก็เฮ้ยนี่แปลว่าผู้นอนน่ะมายิงเด้อพี่น้องเพินจะเเคยเด้อเคยได้ผู้นอนนิงบ่เินน่ะให้เป็นเยเปนกหวโลดโอน่ะนน่ะ่หูอะไรเพิ่นัเป็ดเพิ่นผู้ใหม่นี่แงเป๊กเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยผู้ใหม่น่ะนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบนีนําเอาซมนีเซแรง2นี่อ

แนกบีบแนกตโยแนกบีบคอนอะนะสไลี์ใหม่โทอันนี้มันนั่นมันบุตรเลเได้ได้ตำแหน่งดีสมควรเนาะ้ตโยตัวนี้โอ้ันี้งานงานเดินเงินดีเด้พี่น้องจุ่มยื่นนี่นะงานเดินเงินดีจอยยื้นเลือมั้นะฮะ้บนเออห้นม อันนี้ก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวพี่น้องธรรมาดาฐานะเป็นกัธรรมาดาบ้านเมืองบร <c oughs> นบรรยากาศรวมๆในการกะเกียมงานดองกระแมนในมือสู่ขอกระแมนเคงถวยเคงบ่วงอัออนอย่าคึ้ยืมมันอย่าขึันเคงเวียดเนาะ <c oughs> คือหยาดอันมันหอยสะลดมันขาอันนี้นะโอ้ไอคอมขึ้นไปคิดข่าวบ่าคอมขึ้นคิดข่าวบ่าฮะแม่เท้าหัวลายอมอ่อยพุน่นะเป็นขื่นเป็นขื่น แมวแมวแอ้ยอยังคือมาซีแต่ในออกแมวบอกไม่หีบเหรอซาโอ้มืวันี้บรรยากาศลมๆลมๆลมๆ บรรยากาศทึงเฮือนในพี่น้องตัวนี้แม่แม่น้องชับชิมหน่องน่องน่องไข้าน้ากูจนได้นัเก ออแ้วนะอะลงมาทางหลางอีกพี่นอ้องพาพี่น้องขึ้นไปเปิ่งบรรยากาศเพื่อนเพือนก็เท่าว่า,ายเจ้าบ่าวที่เพิ่นมาสู่คอกับเมียนได้เมื่อเบิดแลยเนาะอ่าเมียนค้าเมียนแขงเด้ออ่อาชีชูผูกตัวองตอง mặc khao luôn mặc đam bó cọc nè hơi lỏng thôi không anh chơi mãi luôn đi ai anh đây xem đây là sao หอยคือหอยหมอยท้าให้ซีมน้ำหน่อยิมนยี้มาขอซีมน้ำหน่อยเข้ามาเลยใส่เด้อดกะทิกันเด้อบนท่านมีกะทิได้หันไดเอาแตน้ำปลาหลละด้มจบัวท่านได้ใส่กะทิได้เนาะเปสีเปียเปไปได้หันนอกขนาดหญ่มกะทิบัวท่านได้ใส่อ้าบัท่านได้ใส่กระชซีมพี่น้องเลย ผู้สาวสิบล้านวะคะดองนะลนูกสาอ่าลูกเด้อสลูกอคอากน้่ามผัลูกสพอดีผัยังอยากมาต่อรองเขาอยู่เนาะเขาเจ้าขาดคะแนนขาดรองลอหาเลยยังอยมาต่อรองเขาอยู่ตีก บาเดีนช้าเอดวยงดีได้เนะไ้ไอกว่าละอได้ขน้อง่แตวก็เป็นรุ่นเนเออหงกนแล้ว่าุยเดี๋ยวเอาก่อนิละเออยังกว่ท่านเป็นเวียกเป็นงานพนันบะท่านผ่านประสบการณ์หา่อนอ้วยกนหน้าว่าอางเออ อย่างงมยงวยตลอดบ่างุยงวยเลยขอขาบค่ะแล้วเราบหมักฝาว้าจัดใส่แล้วไปเลยเป็นแล้วลามานใจนะถ้าลูกแหวกขวดข่ดแค่ขวดขาวๆนะสําหรับพาผีพนองบึงบรรยากาศร่วมๆในงานสู่คอเรืองาน เตรียมงานดองของเอยวันกับสิทขอจบไว้สนีก่อนนาอพี่น้องเอาไว้พบพอกันคลิปหนาเด้อขอบมกขอบใจพี่น้องทุกท่กทานที่เข้ามาครับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดี